สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับ ช่องที่ให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ Truck Gun Club จะพามาดูตัวถังแบบตู้แห้งนะครับ ก็จะเป็นในรุ่น เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ แรงม้า ตัวนี้จะยาว หก เมตรครึ่งนะครับ เอฟ อาร์ ก็จะมีอยู่ สอง เครื่องยนต์คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ สองร้อยสิบ ก็คือที่กำลังถ่ายคลิปนี้เลยนะฮะพอดีเห็นตัวถังอีกหนึ่งลักษณะที่ อ่า เป็นไอเดียเรื่องของการทำโฆษณาข้างตู้แล้วกันนะฮะ น่าสนใจครับสำหรับ ลูกค้าที่กำลังอยากจะสกรีนข้างตู้ เวลาที่เราเป็นตู้ข้างเรียบหรือตู้แห้งใช่ไหมครับ เราก็จะติดสติกเกอร์หรือทำสี ทีเนี้ยมันก็จะได้ แบบเดียวอย่างเดียวตลอดไปเนาะจนกว่าที่มันจะซีดจะจะจางแล้วก็จะทำโลโก้กันใหม่พ่นสีกันใหม่หรือทำสติกเกอร์ใหม่ แต่ลักษณะแบบนี้ครับที่จะเอามาให้ดูในคลิปนะฮะ จะเป็นลักษณะเหมือนป้ายบิลบอร์ดที่สามารถเปลี่ยนได้นี่เลย จะทำเป็นขอบเหมือนกรอบรูปเลยนะครับ นี่กรอบรูป ก็จะเว้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นกรอบใส่เป็นแบบไวนิลไม่ใช่ไวนิลสิฟิวเจอร์บอร์ดนะครับหรือแผ่นไม้อะไรก็ได้นะครับเนี่ยใส่แบบเป็นกรอบเป็นช่องเข้าไปไอเดียดีครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยข้างบนก็จะทำเป็นที่ใส่ก็คิดว่าเป็นฟิวเจอร์บอร์ดน่าจะเหมาะนะครับแล้วก็ทำเป็นคานตัวเนี้ยล็อกเอาไว้กันมันตกกันกระพือออกนะฮะขวางเอาไว้สองอันอยู่นะครับอันนี้น่าจะอยู่ละเนี่ยฮะฝั่งนี้ก็เว้นประตูไว้นะครับเป็นประตูบานเปิดบานละหนึ่งเมตรสองบานเนาะแล้วก็นี่ด้านท้ายอีกสองป้ายโฆษณาอย่างนี้เราก็สามารถเปลี่ยนโฆษณาหรือแคมเปญแต่ละเดือนได้เลยฝั่งซ้ายนะครับก็จะได้เป็นสามหรือท่านใดที่แบบอาอาจจะแบบติดยาวมาเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ก็ทำเป็นขอบเป็นเป็นขอบเป็นกรอบรูปขึ้นมานะแต่ก็ต้องบอกอู่ต่อตัวถังตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะเขาจะได้ทำไอตัวคานด้านในเนี่ยเป็นจอรับกับตัวขอบนี้ด้วยจะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนก็ต้องระบุไปเลยตั้งแต่ตอนสั่งนะครับตอนสั่งต่อเนาะเขาจะได้เตรียมคานรับนี่ขันน็อตได้นี่น็อตหลวมไปนะยึดได้ครับอันนี้จะดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาเนี่ยฝั่งนี้ได้สี่ใบเลยบางท่านอาจจะทำเป็นแบบเต็มใหญ่เลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าก็จะใหญ่ไปในแนวนอนนะฮะ ไอเดียดีครับ อันนี้สามารถเปลี่ยน ฟิวเจอร์บอร์ดหรือ ไวท์บอร์ดอะไรก็ได้ครับ ติดตรงนี้ นี่ก็จะได้สี่ สี่ใบ เนาะ ให้ดูนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก เผื่อได้เปลี่ยนแคมเปญโฆษณาทุกๆเดือน เออ อันนี้ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องไปทำสกรีนทีเดียว นะฮะ นี่ข้างๆก็มี นี่นี่นี่ ทำเป็นกรอบรูปติดด้านข้างเลย ไอเดียดีครับ เผื่อเอาไว้ ท่านใดกำลัง ตัดสินใจหรืออยากจะทำ สกรีนด้านข้างนะครับ โลโก้ เราก็ใช้เป็นแผ่นป้ายโฆษณาอย่างนี้เอาก็ได้ เนาะ ติดกับรถเปลี่ยนได้ด้วย นะครับ ฝากเอาไว้ครับเป็นไอเดียครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe และแชร์ให้กับช่อง Truck Gun Club ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ